นี่ครับสูตรสูตรแกงหน่อไม้สูตรนี้นะครับ ไม่ต้องใช้ใบยะนางนะครับ ใส่มะเขือเทศ ใส่ถั่ว ใส่ไข่สามลูกนะครับ แล้วก็ใส่ขิงสักสี่ห้าแว่นนะครับ ใส่น้ำปลาร้าน้ำตาลผงชูรสนะครับ แล้วก็ไปชิมเอานะครับ นี่ นี่ครับสูตรนี้นะครับ แล้วเราก็จะใส่ผักนี้ลงไปนะครับ สูตรนี้นะครับ ไม่ได้บอกใครง่ายๆนะครับ เพราะว่า ไม่ไม่อยากให้ใครกินด้วยนะครับ แต่วันนี้มาบอกแล้วนะครับ เราใส่ผักลงไปนะครับ นี่ หม้อเล็กๆนะครับ ก็ คนลงไปข้างล่างนะครับก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ ความหอมของใบกะเพรา ต้นหอมผักชีก็จะขึ้นมานะครับ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ แกงหน่อไม้สูตรนี้นะครับ หน่อไม้สดนะครับ แต่เราก็เอามาแกงได้นะครับ ปิดแก๊สเลยครับ ชุบ สูตรนะครับ แกงหน่อไม้สดสูตรนี้นะครับ ไม่ต้องง้อใบยะนางนะครับ วิธีทำก็เอาหน่อไม้นะครับ หน่อไม้สดที่เราหั่นแล้วก็ไปต้มนะครับ ต้มน้ำหนึ่งใส่เกลือด้วยนะครับ พอต้มประมาณสุกสัก น้ำเดือดๆสักสิบนาทีก็ปรุง ลงมาเทน้ำออกนะครับ แล้วก็เอาขึ้นไปต้มใหม่นะครับ เอาข้าวเหนียวใส่ไปสักปั้นหนึ่ง ใส่น้ำปลาร้าสักสามช้อน แล้วก็ใส่น้ำตาลสักสองช้อน ใส่ผงชูรส แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็ ใส่มะเขือ มะเขือแดงนี่ครับที่ใส่ส้มตำนะครับ ใส่ถั่วฝักยาวนะครับ ใส่ไข่ลงไปสามลูกนะครับ ใส่ไข่ตอนที่น้ำเดือดๆแล้วไม่ต้องคนนะครับ เวลาต้มไปนะครับ มันก็ จะเหนียวด้วยน้ำมันจะข้นเพราะมีข้าวเหนียวอยู่ปั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ นี่ครับถั่วฝักยาวกับผัก กะหล่ำมาใส่ตอนนี้ก็ได้นะครับผักชีต้นหอมนะครับ แล้วค่อยชิมนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ ใส่ ขิงสักสามแว่นสี่แว่นนะครับ เพื่อความความหอมถ้ามีใบผักกระแยงนะครับ ใบผักอีตู่ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้มีใบกะเพรานะครับ ก็ใส่ใบกะเพราไปก่อนนะครับ รสชาติออกมารับรองได้เลยนะครับ ว่าแซ่บอีหลีนะครับ ท่านอาจจะลืมใบยะนางไปเลยก็ได้นะครับ มันจะเป็นเรื่องยุ่งยากนะครับ เพราะว่า เพราะว่าใบยะนางเดี๋ยวต้องไปตำเดี๋ยวต้องไปปั่นเดี๋ยวต้องไปบดนะครับ สูตรนี้ก็ได้กินหน่อไม้สดๆ แบบว่า ไม่เป็นรองแกงเป๋อแกงชะอมเหมือนกันนะครับ ใส่วัตถุที่เรามีคล้ายๆกับ ทำแกงอ่อมประมาณนั้นแหละครับ คือไม่ต้องไปใส่ใบยะนาง หรือใส่อะไร ก็ได้ ถ้ามีไข่ก็ใส่ไข่ลงไป ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ถ้ามีหมูหรือ หมูสามชั้นก็ใส่ลงไปก็ได้ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้แหละครับ นี่ เข้มข้นประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันจะข้นเพราะว่าข้าวเหนียวมันเริ่มเหนียวเริ่มออก น้ำจากข้าวเหนียวนะครับ ที่ผสมกับข้าวเหนียวก็เริ่มเป็นน้ำข้น เวลาสดร้อนๆมันก็จะอร่อยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในถ้วยนะครับ ท่านผู้ชมว่าสูตรนี้จะเป็นอย่างไร เวลาเราแกงเสร็จหน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ ก็มีประมาณถั่วนะครับ อือหือ ไม่ต้องพึ่งใบยะนางนะครับ มันก็หอมไปอีก ใบตะไคร้ก็ไม่ใส่นะครับ ใบมะกรูดก็ไม่ใส่ อือหือมันอร่อยเหมือนกันนี่หว่า ใส่ไข่แล้วครับ อือหือมันยิ่งกว่า อาหารพระถังนะครับ อาหารฮ่องเต้ครับ